ปราณีตที่เราทำไม่ได้อย่างท่าน นั้นเราตรวจสอบในธรรมะชั้นตื้นๆที่เราตรวจได้ไปก่อน ถ้าตรง มันจะเริ่มมีศรัทธาขึ้นไปเรื่อยๆตามลำดับขั้น กรณีที่สองเป็นอุบายหรือเปล่า สมมุติว่าเป็นอุบาย ภายใต้การไม่มีญาณหยั่งรู้ ถ้าโยมไม่เชื่อว่าโลกนี้โลกหน้ามี นรกมีสวรรค์มี นะ โยมก็ จะต้องเชื่ออีกรูปแบบหนึ่ง นั่นคือจะต้องมีการเชื่อสองแบบ นะ คนเชื่อว่ามี อีกคนที่คัดค้านก็จะต้องเชื่อว่าไม่มี ถูกต้องไหมถ้าโยมบอกว่าสิ่งที่พูดว่ามีผิด โยมก็ต้องเชื่อว่า นรกสวรรค์ไม่มี ใช่ไหมอ่ามันก็จะเป็นสองความเชื่อ นะ นรกสวรรค์ไม่มีก็ต้อง พ่วงกับความเชื่อ